เครื่องบันทึกเสียบสายปกติเลยนะคะ สายอะแดปเตอร์เครื่องบันทึก สายแลน สายเมาส์ พอร์ต HDMI ตรงตัวกล้อง เสียบแค่อะแดปเตอร์ของกล้องอย่างเดียวนะคะ สายแลนไม่ต้องเสียบค่ะ
Icons 8 Music. Icons 8 Music. Icons 8 Music. Icons 8 Music.
การ add กล้อง IMOU เข้ากับเครื่อง DVR Hilook ค่ะ กดคลิกขวาไปที่เมนู เลือกฟันเฟืองการกำหนดค่า เข้าไปที่กล้องค่ะ แล้วก็เลือกตรงกล้อง IP ถัดจากกล้องอนาล็อกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเลข IP กล้องค่ะ 2 ตัวแรกจะเป็นของที่ร้านค่ะ ตัวนี้จะเป็นของกล้อง IMOU นะคะ ที่ลงท้ายด้วย 121 กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็กดไปที่เพิ่ม กล้อง IP ของ IMOU จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ คลิกตรงที่แก้ไขที่เป็นรูปดินสอตรงนี้นะคะ โปรโตคอลเลือกเป็นอันเดิมของเขาที่เขาให้มาค่ะ พอร์ตเซิร์ฟเวอร์เปลี่ยนเป็น 37777 ชื่อโปรโตคอลเปลี่ยนเป็น UDP ค่ะ รหัสผ่านกล้องให้ใช้เป็น Security Code ที่ติดอยู่กับตัวกล้องนะคะ ในที่นี้จะเป็น L 2227343 กดตกลงค่ะ รอสถานะตรงนี้ขึ้นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเชื่อมต่อสำเร็จค่ะ